สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ใบงาน 2.2 แล้วนะครับ เมื่อที่ผ่านไปเป็น 2.1 เนาะเป็นการคูณนะครับคราวนี้เป็นการหารบ้างครับนั่นเองครับใบงานที่ 2.2 นะครับเรื่องการหารเศษส่วนและจำนวนคละนะครับมาดูใบงานก่อนนะฮะนักเรียนครับใบงานของเรามีทั้งหมด8ข้อเหมือนเดิมครับนั่นเองครับ8ข้อเหมือนเดิมครูจะยกตัวอย่างให้2ข้อเหมือนเดิมนะครับเนาะจะได้ทำพร้อมๆกัน วันนี้เมื่อนักเรียนทำการคูณมาแล้วนะครับการหารก็ไม่ยากครับนักเรียนครับเทคนิควิธีมันเหมือนกันแต่ไม่เทคนิคนิดเดียวมันต้องมีเทคนิคนิดเดียวแค่นั้นเองนะฮะที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะครับเอ๊ะมันเหมือนกันยังไงคุณครูครับมาเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดู PowerPoint ก่อนนะฮะดูสไลด์ก่อนนะครับไป ครูมีโจทย์มาให้เหมือนเดิมครับเราจะเริ่มจากตัวเศษส่วนคูณกับจำนวนนับก่อน หารกับจำนวนนับก่อนนะครับพิจารณาโจทย์ของคุณครูนะฮะโจทย์นี้คือ2หารเศษ1ส่วน4สักครู่นะฮะปั๊บเดี๋ยวครูขอปิดเสียงโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนักเรียน โอเคนะครับ2หารเศษ1ส่วน4เท่ากับเท่าไหร่นะครับนักเรียนมาดูก่อนมาทำความเข้าใจกัน2นะฮะ2ก็คือวงกลม2วงแบบนี้นะครับคือจำนวนเต็มหรือจำนวนนับนั่นเองนะครับ2คราวนี้ครูว่าครูจะหารเศษ1ส่วน4นะ เศษ1ส่วน4ก็คือมี4ส่วนนะส่วน4ก็คือมี4ส่วนนี่เลยครูจะแบ่งให้เป็นส่วน4 4ส่วนเลยนะครับ4ส่วนแบบนี้จะได้ชิ้นละ1ชิ้นละ1ชิ้นละ1แบบนี้ ประมาณนี้อันนี้คือความหมายในแบบรูปภาพของเขานะครับมีวงกลมอยู่2วงอ่ะครูจะหารคือการแบ่งออกเท่ากันนะครับแบ่งออกเท่ากันให้มันเป็นชิ้นเท่าๆกันก็คือชิ้นละ1ส่วน4ชิ้นเท่าๆกันนั่นเองนะครับ จากภาพนะครับ2หาร1ส่วน4ก็จะได้ประมาณนี้เท่ากับ8นะครับตอนแรกมันมีอยู่2ชิ้นใช่ไหมนักเรียนครับมันมีอยู่2ชิ้นชิ้นใหญ่ๆเลย2ชิ้นแต่แล้วครูซอยย่อยแบ่งออกเท่าๆกัน ให้1ชิ้นเนี่ยแบ่งออกเท่าๆกันชิ้นละ1ส่วน4ชิ้นก็คือ4ชิ้นนั่นเองนะ4ส่วนนั่นเองนะครับถ้ารวมกันแล้วมันก็จะได้8ได้8ส่วนนะครับแต่เล็กลงนะมันเล็กลงนะครับ นะครับถ้ามองดีๆแล้วนะครับ2หารเศษ1ส่วน4มันก็จะเท่ากับ2คูณกับ4เศษ4ส่วน1นักเรียนดูตรงนี้ดีๆครับเห็นไหมครับนะฮะเทคนิคในการทำการหารเศษส่วนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับนะครับนักเรียนดูนะ จากหาร กลายเป็นคูณนะครับจากหารกลายเป็นคูณแล้วครูก็กลับเศษกลายเป็นส่วนจากส่วนกลายเป็นเศษ แค่นี้เองครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนอะไรครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเท่านั้นเองครับพอมันเป็นคูณเสร็จแล้วเราก็ใช้เทคนิคจากเมื่อใบงานที่แล้วครับก็คือการคูณจัดการมันได้เลย นะครับตัวล่างปล่อยมันใช่ไหมฮะมันเป็นส่วนหนึ่งก็ปล่อยมันเอาคูณกันเลยนะครับ2คูณ4ก็เท่ากับ8 8ส่วน1นั่นเลยครับเศษ8ส่วน1มันก็คือ8นั่นเองใช่ไหมครับใช่ไหมฮะนั่นเห็นไหมครับเรียบร้อยไม่เห็นยากเลยนะครับนั่นเลยครับแค่ กับเศษเป็นส่วนนะครับแล้วก็จากหารก็กลายเป็นคูณหารเป็นคูณจากเศษเป็นส่วนนั่นเองนะครับโอเคดังนั้นนะครับ2หารเศษ1ส่วน4ก็จะได้เท่ากับ8โอเคไหมครับโอเคนะไม่ยากเลยนะครับ การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะครับการหาผลหาร หาผลหารได้จากการคูณจำนวนนับ ที่เป็นตัวตั้งกับส่วนเอามันกลับกันนะครับของเศษส่วนที่เป็นตัวหาร ก็คือกลับเศษส่วนมานั่นเองนะครับ นักเรียนยังงงไม่เข้าใจเอาอีกหนึ่งอันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเศษส่วนกับเศษส่วนล่ะเมื่อสักครู่นี้คือจำนวนนับเนาะจำนวนนับจำนวนเต็มเอามาหารกับเศษส่วนใช่ไหมครับ2หารกับ1ส่วน2แต่ถ้ามันเป็นเศษส่วนกับเศษส่วนบ้างอะนะครับจะกลับยังไงครับ เหมือนเดิมนั่นเลยครับเศษ1ส่วน2ก็คือแบบนี้ครับแบ่งเป็น2ส่วนและบาย1ส่วนถูกต้องไหมครับ เราจะเปลี่ยนเป็นเราเปลี่ยนให้มันเป็น เศษ1ส่วน4นะครับแบ่งมันเป็น4ส่วนซะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับจำนวนชิ้นมันเพิ่มมากขึ้นนักเรียนเห็นไหมฮะจำนวนชิ้นมันเพิ่มมากขึ้นตอนแรกเราแบ่งแค่1ส่วน2มันก็ได้แค่2ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้พอเราหารแบ่งครึ่งเท่าๆกันให้เป็น4ส่วนมันก็กลายเป็น4ส่วนนะครับแล้วจำนวนชิ้นมันก็น้อยลงนะครับเหมือนเค้กนะฮะนักเรียนครับ คราวนี้ เศษ1ส่วน2หารเศษ1ส่วน4นะครับถ้าหารเราจะได้ยังไงดีนะครับ หารแล้วได้เท่ากับ2นะครับ อ้าวมันจะได้เท่ากับ2ได้ไงครับทำยังไงครับโจทย์มันเป็นแบบนี้เนาะเศษ1ส่วน2หารเศษ1ส่วน4เท่ากับเห็นไหมครับนักเรียนดูฮะคูณกับตรงนี้นะฮะจากหารกลายเป็นคูณนะครับเปลี่ยนหารกลายเป็นคูณกับเศษไว้ข้างบนเอาส่วนไว้ข้างล่างวนกันกับด้านตรงนี้นะครับจากนั้นก็คูณกันครับ1ก็คูณ4ได้เลยครับได้4นะครับ1คูณ4ได้4 2คูณ1ก็ได้2นะครับ เห็นไหมฮะคูณกันนะครับนี่ ได้4ได้เศษ4ส่วน2เศษ4ส่วน2เนี่ยนั่นเลยครับมันเป็นเศษส่วนเกินใช่ไหมเศษส่วนเกินใช่ไหมฮะนี่มันเศษมันมากกว่าส่วนใช่ไหมครับมีแค่2ส่วนอะแต่มันมีเศษตั้ง4เศษนะครับเพราะฉะนั้นมันยังทำให้เป็นจำนวนคละหรือเป็นจำนวนนับได้นะครับเพราะงั้นก็ปรับให้มันเป็นจำนวนคละซะหรือจำนวนนับซะเพราะเอิญมันลงตัวครับนักเรียนครับ2ได้4ก็2 2 4นะครับเพราะเอิญมันลงตัวก็เลยกลายเป็นจำนวนนับก็เท่ากับ2เพราะงั้นก็ตอบ2ไอ้ตรงเศษส่วนเกินเนี่ยปรับให้เป็นจำนวนคละกับจำนวนนับเนี่ยไอ้ตรงนี้ครูวนไปหลายรอบแล้วเนาะเดี๋ยวครูจะวนให้ดูอีกรอบจะทำให้ดูอีกรอบเผื่อนักเรียนคนไหนลืมนะครับเดี๋ยวจะทำในโปรแกรมเพมเนาะตอนที่ครูอธิบายในข้อใบงานนะครับเดี๋ยวครูทำให้ดูอีกรอบนะครับ โอเคดังนั้นเศษ1ส่วน2หารเศษ1ส่วน4ก็จะได้เท่ากับ เอา1มาคูณกับ4คูณข้างล่างนั่นนะครับนะแล้วก็ตอบ2เลยนะครับโอเค เหมือนเดิมย้ำอีกครั้งนะครับการหาเศษส่วนด้วยเศษส่วนเนี่ยนะครับหาผลหารเนี่ยมันหาได้จากการเอาตัวเศษกับตัวส่วนมากลับกันแล้วก็เปลี่ยนจาก หารเป็นคูณซะแค่นั้นเองนะครับโอเค เรามาดูที่ใบงานของเราบ้างนะครับอยู่ไหนเอ่ยนี่ นะฮะครูไม่ตัดและวิดีโอนะครับไปอย่างนี้เลยนะฮะมาสดๆกันเลย ใบงานที่ 2.2 นะฮะการหาเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ ตัวอย่างจำนวนคละครูไม่ทำให้ใช่ไหมเมื่อกี้นี่ครับมาเดี๋ยวเรามาดูซิมีข้อไหนเป็นจำนวนคละบ้าง นี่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 นะเนี่ยนะนี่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 มีข้อนี้เป็นจำนวนคละนะครับ จำนวนคละมันทำยังไงนะครับเดี๋ยวครูจะเลือกข้อก่อนครูทำข้อ1ให้นักเรียนดูนะครับทำข้อ1แล้วก็ข้อ5เพราะข้อ5มันจะมีการตัดเยอะหน่อยเนาะมันตัดได้เยอะหน่อยเดี๋ยวครูจะสาธิตการตัดด้วยนะครับ ข้อ1นี้แบบง่ายๆเนาะอธิบายแบบง่ายๆนะครับ ข้อ5มันเป็นเศษส่วนกับเศษส่วนเนาะแล้วเป็นการตัดเยอะครูจะสาธิตตรงนี้นะครับส่วนข้อที่เป็นจำนวนคละมี2ข้อนะครับครูให้นักเรียนทำเองนั่นนะครับถ้ามันเป็นจำนวนคละต้องทำยังไงอะครูครับเป็นจำนวนคละทำยังไงดีนะครับเป็นจำนวนคละนักเรียนต้องปรับจำนวนคละพวกนี้ให้มันกลายเป็นเศษส่วนเกินก่อน เศษส่วนเกินก่อนเดี๋ยวครูจะสอนปรับข้อ8นี่เนาะเดี๋ยวครูติ๊กไปก่อนข้อ8ข้อ8เดี๋ยวครูจะสอนทำไอ้ตัวเนี้ย9เศษส่วน3เนี่ยให้มันกลับไปเป็น เศษส่วนเกิน พอเป็นเศษส่วนเกินปั๊บแล้วเธอก็ค่อยเอาไปเข้าสู่กระบวนการหารกระบวนการหารก็กลับเศษเป็นส่วนกับหารเป็นคูณใช่ไหมครับโอเค มา เราดูที่ข้อ1นะครับข้อ1เดี๋ยวครูขอ copy ไปเลยนะครับ เอาข้อ1ไปเลย เอาไปใส่ในโปรแกรม Paint เลยนะครับป้ามเราจะมาทำตรงนี้กัน โอเค มานะครับก่อนอันดับแรกเลยนะครับให้นักเรียนครูอยากให้นักเรียนเขียนวิธีทำก่อนนะครับนั่นนะครับนี่ให้ติดให้เป็นนิสัยนะครับวิธี ทำ นักเรียนไม่ต้องเขียนตัวบิ้วๆแบบครูนะครับเขียนให้สวยๆนะครับเอาดีครูใช้เมาส์เขียนมันก็เลยจะเขียนยากหน่อยนะฮะแล้วก็ต้องยืนเขียนด้วยนะครับไมค์ครูไม่ค่อยดี โอเควิธีทำครับนี่เอาโจทย์มาลงมาก่อน เท่าไหร่เนี่ย เศษ3ส่วน12ใช่ไหมครับแล้วก็หารด้วย6หารด้วย6ตรงนี้นะครับเอาละนั่นเลยครับถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับครูบอกแล้วว่าจำนวนนับเนี่ยความจริงจำนวนนับเนี่ยมันมีส่วนอยู่แล้ว นะครับก็คือส่วนหนึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยวครูขอเป็นตัวใสๆแล้วกันนะครับ ความจริงแล้วนะครับถ้าเกิดมองดีๆนะถ้ามองว่ามันมีจำนวนนับด้วยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ6ส่วน1แบบนี้ไม่ใช่7นะนี่เลข1นะนี่เลยครับ อันนี้เลข1คุณครูนะเลข1คุณครูนะครับแบบนี้นะครับแต่คราวนี้เราไม่เอาแล้วตรงนี้นะครับ เราขอข้ามไปเนาะเราทำความเข้าใจเนาะเข้าใจของเราไว้นะครับแล้วครูจะขอข้ามตรงนี้ไปละ มันช้าไปละนะครับครูจะเปลี่ยนใหม่ นะครับจะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนให้มันเป็นแบบที่เราจะทำงานกับมันเลยนะครับก็คือ3ส่วน10 2แบบนี้นะครับส่วน ไอ้ข้างหลังเนี่ยมันเป็น6ส่วน1ใช่ไหมฮะครูกลับเลยครับเป็น6ส่วน1แบบนี้ โอเคไหมเอ้ยขอโทษทีถ้าเกิดกลับแล้ว มันก็จะต้องเป็นเท่าไหร่นะ1ส่วน6แบบนี้ ถูกต้องไหมครับถูกต้องไหมครับเพราะถ้าเกิดว่ามันเป็นจำนวนเต็มก็คือมันมีเศษ1อยู่ข้างล่างใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมครับนี่ครูกลับมัน นะนี่ครูกลับมันละ เอา6ไว้ข้างล่างเอา1กลับไปไว้ข้างบนแล้วนะครับพอกลับเสร็จแล้วจากหารก็กลายเป็นคูณ ถ้ามันสู่กระบวนการคูณตัวส่วนก็คูณตัวส่วนตัวเศษก็คูณตัวเศษถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมฮะนี่เลยครับ นะอุ้ยขอโทษที สีผิดเปลี่ยนสีก่อน นี่นะครับ อ่ะคราวนี้มันคูณกันได้เท่าไหร่ครับมาดูซิมันคูณกันได้เท่าไหร่ ก่อนคูณกันนักเรียนครับก่อนคูณกันอย่างที่บอกตอนต้นถ้าตัดได้ก็ตัดนะครับตัดได้ก็ตัดอ้าว นักเรียนดูนะครับดูซิอะไรมันควรจะตัดได้เนี่ยลองดูซิหลักการตัดเหมือนเดิมนะครับต้องทะแยงนะ ทะแยงแบบนี้หรือบนล่างแบบนี้นะครับจะตัดบรรทัดเดียวกันไม่ได้นะมันทะแยงกันได้หรือมันว่าตรงข้ามกันได้บนล่างได้นะครับก็ทะแยงได้ดูซิเอ๊เลข3เลข6เนี่ยมันน่าจะใช้แม่อะไรตัดได้นี่เลยครับเลข3เลข6ไม่3หรือเปล่าอ้าว3 1 3ตัวนี้กลายเป็น1แล้วนะครับ3 1 3 3 2 6 3 1 3 3 2 6เลขนี้กลายเป็นเลข1เลขนี้กลายเป็นเลข2เรียบร้อยนะครับ คูณกันง่ายขึ้นไหมเนี่ยเลยครับคูณกันง่ายไหมครับมันก็จะเหลือ1คูณ1 1คูณ1ก็ได้1นะครับ12คูณ2ได้24โอเคไหม เสร็จแล้ว ยากไหมครับโอ้โหเห็นโจทย์ตอนแรกโอ้โหยากจังเลยนั่นเลยครับ มันมีอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นดูยากจังเลยพอเราทำจริงๆแล้วนะครับเรารู้ความลับของมันแล้วนะครับเรากลับเศษเป็นส่วนเสร็จแล้วก็ตัดมันซะนะครับตัดให้ตัวเลขมันน้อยลงพอเลขมันน้อยลงเราก็คูณกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เขียนตอบเลยนะครับเขียนตอบสวยๆให้คุณครูนะครับใช้ไม้บรรทัดขีดปากกาแดงขีดปากกาแดงให้คุณครูแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ตอบให้ครูเป็นเลขไทยนะครับนะครับ1ส่วน24เสร็จเรียบร้อยนักเรียนครับข้อที่1ง่ายไหม ง่ายไหมครับ ง่ายสุดในโลกแล้วนะครับโอเคไปดูข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปครูจะเลือกข้อ5นี่เลยครับ เพราะข้อ5เนี่ยมันมีการตัดเยอะหน่อย มันมีเลข5เห็นไหมมันมีเลข5แสดงมันตัดได้เยอะแน่นอนนะครับมันมีเลข5แสดงว่ามันตัดได้เยอะแน่นอนโอเคเดี๋ยวครูจะก๊อปข้อ5ไปก่อน เอาข้อ5ไปสาธิตเนาะ ชึบเดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อน โอเค นักเรียน ชึบ มา เอาข้อ5มาปั๊ม ตรงนี้ โอเคมาดูข้อ5กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับครูขอเขียนวิธีทำก่อน ชึบเดี๋ยวครูจะเขียนสวยๆแล้วอ่ะ วิธี ทำ นักเรียนครูใช้เมาส์เขียนได้นี่ก็สุดยอดแล้วนะครับวิธีทำขีดเส้น2เส้นต้องขีดด้วยไม้บรรทัดนะครับนี่ครับมีปากกาแดงใช้ปากกาแดงได้เรียบร้อยนะครับ โอเคมาดูครับข้อที่5ข้อที่5เดี๋ยวครูขอตั้งมันก่อนเนาะขอตั้งมันใหม่ก่อนนะครับลอกโจทย์ลงมาก่อนนะครับ21หยด25ลอกโจทย์มันลงมาก่อนนะครับจะได้ไม่งงเนาะ7กับ15แบบนี้เดี๋ยวถ้าเป็นตัวนี้ครูจะใช้เป็นสีแดงดีกว่านักเรียนจะได้ ไม่สับสนเนาะ ใช้เป็นสีแดงอันนี้หารอยู่นี่จะได้ เราจะได้ไม่งงด้วยไม่สับสนด้วยจะได้เอ๊ะสังเกตว่ามันเป็นหารหรือเป็นคูณนะนี่เนาะมาร์กมันไว้นะครับโอเค ได้แบบนี้แล้วนะครับเข้าสู่กระบวนการแรกคือการกลับเศษเป็นส่วนกับหารเป็นคูณก่อนนะครับกลับเศษกับเศษเป็นส่วนกับเป็นคูณอ่ะไอ้ข้างหน้าไว้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ เนี่ย25นี่ไว้เอาไว้เหมือนเดิมนั่นแหละข้างหน้านะครับจากนั้นข้างหลังดูนะ ครูเปลี่ยนจากหารกลายเป็น คูณเห็นไหมครับเปลี่ยนหารให้เป็นคูณแล้วนะนะฮะนี่ครูเขียนให้ดูก่อนนะครับนี่ครูเปลี่ยนจากหารกลายเป็นคูณแล้วนะ หารเป็นคูณแล้วครับจากนั้นยังไม่พอครับครูกลับเศษเป็นส่วนนะครับ ชื่อไหมฮะ15เนี่ยเอาย้ายไว้ข้างบน7ครูย้ายไว้ข้างล่างนี่ดูนะครับดูนะครับนี่ใช้มาสีเหลืองแล้วกัน ชึบนี่ นะฮะกลับเศษเป็นส่วนนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับโอเคเดี๋ยวครูขอลบก่อนเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่ มันเส้นเยอะเกินก็จะงงเนาะนักเรียนเนาะ ชึบโอเคเอาละ คราวนี้พอมันเริ่มกระบวนการคูณแบบนี้แหละนะครับถ้าคูณแบบนี้มันก็ยังงงอยู่นั่นเลยครับมันก็ยังงงอยู่เพราะงั้นครูจะให้เขียนแบบใหม่ ถ้ามันเป็นการคูณนะครับเป็นการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนให้นักเรียนเขียนแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ขีดเส้นยาวไปเลยแบบนี้นะครับ25แบบนี้นี่70นี่ เราจะได้รู้ว่าตัวบนคูณตัวบนนะตัวล่างคูณตัวล่างนะแบบนี้ โอเคไหมครับ โอเคนะครับ โอเคนะอ่ะ มา พอมันเริ่มการคูณกันละนะครับมาดูซิตัวเลขพวกนี้มันสามารถตัดได้ไหมนะครับนักเรียนดูนะถ้าตัวหลังมันลงท้ายด้วยเลข5หรือเลข0นะครับมันลงท้ายด้วยเลข5หรือเลข0ให้เรียนสายถามเลยว่าแม่5มันตัดได้อยู่แล้วนะครับแม่5ตัดได้อ้าวลองแม่5อย่าลืมนะเอียงนะครับเฉียงเฉียงนะครับเวลาตัดเฉียงเฉียงหรือบนล่างบนล่างแบบนี้จะตัดบรรทัดเดียวกันไม่ได้ นะครับโอเคนะตัดเฉียงเฉียงนะครับตัดเฉียงใครเฉียงมันหรือบนล่างนะครับอ้าว ครูลองใช้แม่5ก่อนเนาะ นักเรียนเนาะแม่5ก่อนนะครับ5 1 5 5 2 10 5 3 15เดี๋ยวขอลบกินดีๆ5 3นี่ก็เป็นเลข3นี่5 3 15นะครับเอา5เหมือนเดิม5เฉียงนะ5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25นะครับ5 5 25เพราะฉะนั้นจาก15ตรงนี้จะกลายเป็น3ละจาก25ก็จะกลายเป็น5ละตัวเลขลดน้อยลงโอเคไหมครับหมดหรือยังครับ ตัดได้อีกไหมเนี่ย หมดหรือยังเนี่ย เลข7เลข7มันเหมือนจะได้นะเลยครับลองท่องแม่7สิฮะ7 1 7 7 2 14 7 3 20อ้าวเห็นไหมได้นะครับเอาตัดแม่7 7 1 7 7 3 21นี่เป็นไงได้แล้วนะครับนะ เดี๋ยวครูขอเขียนใหม่ก่อน เขียนใหม่ก่อนเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเหลือ3ใช่ไหมครับ เศษ5คูณกับ3กับ1โอ้โหง่ายขึ้นเยอะเลยคราวนี้นะครับถ้าเราตัดเป็นแล้วเลขมันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยทีนี้นะครับอ้าว5กับ1อุ้ย5กับ1นี่ไม่ต้องคิดมากเลย5ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ5อยู่แล้ว3คูณ3ได้ไหร่ครับมาตอบ6ไม่ได้นะ3คูณกันนะครับ3คูณ3ได้9นะไม่ใช่6นะนักเรียน นักเรียนชอบหลงตรงนี้นะครับ3คูณ3ได้9นี่เป็นเศษส่วนเกิน เห็นไหมครับ3คูณ3ได้9เป็นเศษส่วนเกินเอาละ พอมันเป็นเศษส่วนเกินเสร็จแล้วเราตอบได้ไหมเศษส่วนเกินอ่ะ เดี๋ยวกระดาษครูไม่พอ ครูจะไปต่อกระดาษตรงไหนได้เนี่ย แป๊บนึงนะนักเรียน กระดาษครูบ่พอนักเรียนครับ เดี๋ยวครูขอ ย่อไอ้พวกนี้หลบไปก่อนอย่างนี้ได้ไหม หลบก่อนนะโอเคนะ ครูมาเริ่มใหม่ตรงนี้ มา ไอ้ เศษ9ส่วน5เนี่ยมันเป็นเศษส่วนเกินครับนักเรียนครับเป็นเศษส่วนมันตอบไม่ได้นะครับเพราะงั้นครูต้องปรับให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือจำนวนคละหรือจำนวนนับโอเค เริ่มกันเลยนะครับ9นี่นะ9นะ มันถูกหารด้วย5นี่เราควรจะกลับมันเป็นจำนวนคละนะครับครูกำลังปรับให้เป็นจำนวนคละนะครับ9มาถูกหารด้วย5อ้าว5อะไรได้9มีไหม5 1 5 5 2 10มันเกินไปละเพราะงั้นใช้ได้อันเดียวคือ5 1 5นะครับ5 1 5อ้าวได้5นะตรงนี้นะขีดไปก่อน นะครับ9ลบ5เหลือ4นะเป็นเศษละ4นี่เป็นเศษละเพราะมันมีไปไม่ถึงละเพราะ5 1 5มันก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอบเลยนะครับ ตอบเลยนะครับเอาจำนวนเต็มนี่นะจำนวนเต็มมาเขียนก่อนนะครับฟืบ เป็น1นะจากนั้น เอาเศษ1เศษครับเอาเศษมาเขียนต่อ จึ๊บเป็น4 1เศษ4แล้วก็ส่วน5นี่ครับได้แล้วจำนวนคละ ยากไหม นักเรียนบางคนทำจนคล่องและไอ้จำนวนกลับเป็นจำนวนคละจับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็จะเป็นตรงนี้นะแต่บางคนยังไม่ค่อยได้เนาะงั้นก็ตอบอุ้ยครูลืมเขียนตอบตรงนี้นะครับ ตอบนะครับ นักเรียนช่วยเขียนตอบแล้วก็ขีดเส้นใต้เป็นปากกาแดงให้คุณครูด้วยนะครับเพราะงั้นข้อที่5ก็จะตอบ1นะครับเศษ4ส่วน5นี่นะครับ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนี่โอเคไหมเสร็จแล้วข้อ5ที่ครูตัวอย่างข้อ5มาครูอยากให้เห็นการตัดตรงนี้นะครับมันมีการตัดได้เยอะหน่อยนะครับเนี่ยต้องสังเกตดีนะช้าๆนะครับค่อยทำว่ามันตัดได้อีกไหมอันไหนมันตัดไม่ได้ก็ไม่ต้องตัดมันนะครับแต่ถ้าไหนมันตัดได้ก็ตัดมันให้ตัวเลขมันน้อยลงพอตัวเลขมันน้อยลงแล้วเราจะทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องมาแปลงค่าเยอะขึ้นนะครับไม่ต้องมาปรับเป็นสัดส่วนอย่างต่ำซับซ้อนขึ้นนะครับโอเคเมื่อสักครู่นี้ครูติดตรงนี้ไว้ใช่ไหมฮะ ข้อ8ข้อ8มันเป็นจำนวนคละครูครับจำนวนคละนี่มันเอาหารคูณกันไม่ได้อยู่แล้วมันต้องปรับเป็นเศษส่วนก่อนนะครับอ่ะ เลขอะไรนะ9เศษ1ส่วน3เนาะ9เศษ1ส่วน3นะครับ อุ้ยมาเดี๋ยวครูขอลบก่อน อันนี้ครูลบไปแล้วใครไม่ทันก็ไปย้อนแล้วก็กดพอสกดหยุดวิดีโอดูเอานะเลยนะ9เศษ1ส่วน3อันนี้เป็นจำนวนคละถูกต้องไหมครับ9 7 1ส่วน2เนี่ยเป็นจำนวนคละ โหเขียนไม่สวยก็อยากจะเขียนนะ อ้าวนี่เป็นจำนวนคละครูจะปรับให้มันเป็น เศษส่วนเกิน เศษส่วนเกินปรับยังไงนะครับปรับยังไงนะครับมาดูนะปรับยังไงอย่างแรก นะครับเดี๋ยวครูจะเขียนติ๊กไว้ให้นะฮะ เอาตัวล่างนี่ได้เลยครับ นะเอาตัวล่างนี่นะ ชูบ เอาตัวล่าง มาคูณกัน เดี๋ยวเอาเขียนยังไงดีให้เราเข้าใจเขียนยังไงดี เขียนนี้ดีกว่า เนาะอันนี้เอามาคูณกันเอาตัวล่างคูณกับตัวหน้า นะตัวล่างคูณกับตัวหน้าพอคูณเสร็จแล้วเอาไปบวกตัวบน นี่ได้ไหมได้ไหมครับให้มันวนกลับไปแบบนี้ ให้มันวนกลับไปแบบนี้ตัวล่างนะครับเอาตัวล่างคูณกับตัวหน้าจำนวนเต็มนั่นแหละครับนะเอาส่วนคูณกับตัวเต็ม นะครับแล้วก็ไปบวกกับเศษ โอเคถ้าจะมองง่ายๆก็มองแบบนี้นะครับโอเค3คูณ9ได้ไหมครับได้ไหมครับ ได้27 27นะแล้วเอามาบวกกับบนบวกกับ1ใช่ไหมฮะบวกกับ1ได้เท่ากับนะครับ28นะครับได้28เสร็จแล้วเอาเศษมาเหมือนเดิมครับเศษเดิมมาใส่ไอ้ส่วนตัวส่วนเดิมมาใส่นะครับก็คือ3นี่นะครับมันก็จะได้ เศษ28ส่วน3โอเคไหมครับ งงไหมเอ่ย งงไหมครับไม่งงนะไม่งงนะครับนี่นะครับเพราะฉะนั้น นะมันก็จะได้28ส่วน3นะครับถ้าแปลงเป็นจำนวนคละนะจำนวน เศษส่วนเกินนะครับ นี่เศษส่วนเกินนะครับมันก็ได้28ส่วน3ก็เอาไปบวกลบคูณหารกันอ่ะกลับมาที่นะอย่างตัวเนี้ยถึงก็ได้28ส่วน3อ่ะเอาอีกอ่ะคราวนี้2เศษ3ส่วน4อ่ะ ถ้า2เศษ3ส่วน4ล่ะถ้าเกิดปรับจะได้อะไรลบก่อนนะ2เศษ3ส่วน4นะครับถ้าครูจะกลับให้เป็นเศษส่วนเกินอ่ะอันล่างคูณและอันบนบวกนะครับคูณแล้วค่อยไปบวกนะครับวนจากล่างขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับอ้าวเริ่มจาก4คูณ2เป็น4 2เป็น8บวกกับ3ได้11เนาะมันก็จะได้11ส่วน4นี่ เห็นไหมครับ11ส่วน4เพราะฉะนั้นข้างหลังตัวนี้ก็ได้11ส่วน4เป็นเศษส่วนเกินพอเป็นเศษส่วนเกินเสร็จปุ๊บนักเรียนก็เอามันไปหารได้เลยวิธีการหารก็กลับเศษเป็นส่วนแล้วก็กลับหารเป็นคูณซะแล้วก็หารแสดงวิธีทำได้เลย โอเคไหมครับ ไม่งงเนาะโอเคนะครับใบงานที่ 2.2 ก็จะประมาณนี้นะครับเทคนิคมีนิดเดียวครับวิธีการหารมีนิดเดียวคือเนี่ยต้องปรับเศษเป็นส่วนแล้วก็กลับหารเป็นคูณนะครับแล้วก็ทำการคูณให้เรียบร้อยได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ปรับให้มันเป็นจำนวนน้อยที่สุดนะครับเป็นจำนวนคละหรือจำนวนนับก็ได้นะครับแต่ถ้าโจทย์ของนักเรียนมันเป็นจำนวนคละนักเรียนต้องปรับให้มันเป็นเศษส่วนเกินก่อนนะครับค่อยทำการคูณหารกันนะครับโอเคถ้ามีใครสงสัยอะไรนะครับนักเรียนก็ทักมาในไลน์ได้หรือไม่ก็โทรหาครูได้นะครับโอเคใบงานนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ